ตอนนี้เป็นอยู่ค่ะ ถ้ารู้ว่าใครมีแนวโน้มทำได้ดีกว่าเรา จะให้เขาทำ มีแนวทางคิดแบบอื่นไหมคะ ไม่ได้หานักจิต
ภาวะนี้นะครับที่บางครั้งกลัวว่าตัวเองอาจจะทำได้ไม่ดี พอมีคนที่ทำได้ดีกว่าก็เลยไม่ทำเอาเสียเลยนะครับอ่าอาจจะมาจากความคาดหวังหรือว่ามาตรฐานในตัวเองที่ตั้งเอาไว้ค่อนข้างสูง ซึ่งพอตั้งเอาไว้สูงแล้วเริ่มไม่ทำเนี่ยมันก็มีคำเรียกอยู่คือคำว่า Lazy perfectionist ซึ่งในการที่จะจัดการภาวะนี้ได้เนี่ยค่อยๆลดลองลดความคาดหวังของเราดูหรือว่าอ่ามาตรฐานที่ตั้งเอาไว้ลองเทียบกันดูก็ได้ครับถ้ารู้สึกว่าลดฮวบทีเดียวเลยมันยากจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะลองลดเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนคิดว่ามันต่างขนาดนั้นไหมเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่ให้มาเราจะทำได้ไม่ดีหรือเปล่าหรือว่าจะมีใครมาว่าเราหรือเปล่าหรือผลงานที่ออกมามันจะแย่หรือเปล่า ถ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นแปลว่าเราไม่ต้องใส่เต็มร้อยทุกครั้งก็ได้ถูกไหมครับ แล้วถ้าอย่างนั้นลดเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันไหนที่มันอยู่ในระดับที่เรียกว่า เรายังพอใจ แล้วก็ไม่ได้สร้างปัญหาให้เราลองค่อยๆหาจุดสมดุลของตัวเองไปเรื่อยๆแล้วมันจะทำให้เรากล้าที่จะทำอะไรได้มากขึ้น